ภาพคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยปรากฏตัวที่บ้านริมคลองย่านบางบอนซึ่งเป็นฐานที่มั่นของคนในตระกูลอยู่บำรุงรวมเฟรมกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมคุณวันและคุณอาชวินอยู่บำรุงถูกโพสต์ผ่านโลกออนไลน์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมากลายเป็น Talk of the Town ของคนในแวดวงการเมืองค่ะ โดยคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพดังกล่าวด้วยว่าดีใจได้เจอลุงเหลิมค่ะขณะที่คุณวันก็ได้โพสต์ข้อความสั้นๆในค่ำวันเดียวกันนั้นว่าสบายใจ โดยก่อนหน้านี้มีรอยร้าวระหว่างคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทยกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงค่ะ โดยในวันโหวตเลือกคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีร้อยตำรวจเอกเฉลิมในฐานะสสบัญชีรายชื่อก็ไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วยโดยมีใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลยืนยันว่าไม่สบายตามมาในภายหลังกระทั่งในช่วงต้นเดือนตุลาคมร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็ประกาศแตกหักกับคุณทักษิณค่ะโดยเขาอ้างเหตุผลว่าคุณทักษิณนั้นได้ต่อว่าเขากับลูกชายก็คือคุณวันนะคะผ่านบุคคลที่สามค่ะว่ากวนโอ้ยทั้งพ่อทั้งลูก ท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าคุณวันนั้นไม่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆค่ะรวมทั้งนะคะหากเกิดอุบัติเหตุกับคุณไอซ์ลักชนกศรีนอกสสกทมพรรคก้าวไกลจากคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองทำให้ต้องพ้นจากตำแหน่งสสนั้นก็อาจจะไม่ส่งคุณวันลงสมัครรับเลือกตั้งซ่อมในนามของพรรคเพื่อไทยด้วยแม้ขณะนั้นนะคะหลายฝ่ายก็ยังเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมนั้นไม่น่าจะยุติลงจริงค่ะเพราะต่างคนต่างแนบแน่นรู้จักกันมาตั้งแต่คุณทักษิณนั้นยังไม่ได้เข้าสู่แวดวงการเมืองทีเดียวเรียกว่าทั้งคู่เหมือนไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ค่ะเพราะฉะนั้นหากจะผลักมิตรอย่างร้อยตำรวจเอกเฉลิมไปเป็นศัตรูนั้นก็อาจจะน่ากลัวยิ่งกว่าศัตรูค่ะ ซึ่งก็มีสัญญาณไม่ดีอย่างต่อเนื่องมาถึงการประชุมใหญ่ของพรรคเพื่อไทยเพื่อโหวตเลือกคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็ไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วยค่ะและล่าสุดนะคะเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็ได้แจกข่าวให้กับสื่อมวลชนค่ะคัดค้านนโยบายการแก้ไขปัญหายาเสพติดกรณีครอบครองยาบ้าไม่เกินสิบเม็ดถือเป็นผู้ป่วยที่ต้องบำบัด แต่เมื่อมีภาพของคุณอุ๊งอิ๊งและร้อยตำรวจเอกเฉลิมกับคุณวันออกมานะคะก็ทำให้เข้าใจได้ว่ารอยร้าวต่างๆนั้นได้รับการประสานแล้ว เรื่องนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะแกนนำของพรรคเพื่อไทยนะคะก็มองว่าการเคลื่อนไหวของคุณอุ๊งอิ๊งนะคะไม่ได้เป็นการเคลียร์ใจค่ะแต่ไปเยี่ยมเพื่อขอคำแนะนำการทำงานตามปกติที่คุณอุ๊งอิ๊งนั้นมีภารกิจเชื่อมต่อสื่อสารคนหลายรุ่นในพรรคจึงไปพบผู้อาวุโสเพื่อรับฟังความคิดเห็นค่ะเนื่องจากในที่ประชุมใหญ่นั้นหลายคนป่วยหรือติดขัดนะคะในภารกิจไม่ได้เดินทางมาร่วมประชุมด้วยรวมถึงร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็เป็นหนึ่งในนั้นอย่างไรก็ตามค่ะ Siamrath ไฮไลท์ประเด็นร้อนได้รับรายงานว่าเบื้องลึกนั้นนะคะก่อนหน้าที่จะมีภาพดังกล่าวปรากฏออกมาคุณอุ๊งอิ๊งนั้นได้เรียกคุณวันเข้าไปพบที่พรรคเพื่อไทยค่ะและก็สอบถามกับคุณวันว่าลุงเหลิมนั้นไม่สบายหรือจะไปเยี่ยมได้หรือไม่นะคะซึ่งคุณวันก็ได้ตอบตกลงค่ะจะนัดหมายให้ไปเยี่ยมที่บ้านนะคะจึงเกิดภาพดังกล่าวค่ะ ซึ่งก็เชื่อกันว่าเบื้องหลังภาพนี้มีสัญญาณมาจากชั้น สิบสี่ ค่ะและเมื่อเช็คอาการล่าสุดของร้อยตำรวจเอกเฉลิมนั้นนะคะก็พบว่าเขาไม่ได้ติดใจความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วโดยเปรยกับคนใกล้ชิดว่าอายุขนาดนี้แล้วมีศัตรูคนหนึ่งก็มากพอแล้วค่ะ ซึ่งก็ทำให้คาดการณ์ได้ว่านะคะหลังจากนี้หากมีการเลือกตั้งซ่อมสสแทนคุณไอซ์ลักชนกชื่อของผู้สมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรคเพื่อไทยก็จะเป็นชื่อของคุณวันอยู่บำรุงค่ะ